หกนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีเรื่องเล่าเช้านี้ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้เกิดเหตุอุบัติเหตุ ท่านผู้ชมครับเป็นกรณีที่อาสาสมัครป้องกันไฟป่า
ค่ะ
เกิดอุบัติเหตุ แล้วอยู่บนเขาด้วยระหว่างเดินทางเข้าไปดับไฟป่าท่านผู้ชมฮะ งานนี้ บาดเจ็บถึงสิบสี่คนด้วยกัน ในจำนวนนี้หกท่านบาดเจ็บสาหัสท่านผู้ชมฮะ เหตุการณ์นี้ สิบโมงสี่สิบนาทีเมื่อวาน รถกระบะของเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าเกิดเสียหลักตกดอยบริเวณบ้านห้วยขนุนอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่น้องไบรท์
ได้รับบาดเจ็บกันไปหลายคนเลยนะคะ
โดยหัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าจอมทองรายงานว่ารถที่เกิดเหตุเป็นชุดปฏิบัติการลาดตระเวนและดับไฟป่าในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าจอมทอง
กำลังจะไปตรวจสอบจุดความร้อนประจำวันค่ะซึ่งไปตรวจกันในรอบเช้าบริเวณป่าขุนห้วยแม่เตี้ยพื้นที่บ้านห้วยขนุนที่อำเภอจอมทองอยู่ที่หมู่ที่เก้าตำบลดอยแก้ว
สาเหตุคาดว่าเมื่อเจ้าหน้าที่ขับมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางลูกรังและสูงชัน
รถเนี่ยเสียหลักนะคะแล้วตกเหวข้างทางซึ่งมันสูงตั้งสิบห้าเมตรอะค่ะ
และมันเป็นพื้นที่เขาแล้วห่างไกล ศูนย์เอราวัณประสานกู้ชีพถึงห้าแห่งไม่ว่าจะเป็นกู้ชีพรพสตบ้านเมืองกลางหรือกู้ชีพอินทนนท์ กู้ชีพเทศบาลจอมทองกู้ชีพเทศบาลตำบลสบเตี๊ยะ กู้ชีพเทศบาลแม่สอย กู้ชีพเทศบาลบ้านแปะและรถฉุกเฉินรถพยาบาลโรงพยาบาลจอมทองอีกสามคัน เข้าพื้นที่เกิดเหตุเพื่อช่วยเหลือ พร้อมด้วยชมรมกู้ภัยทางสูงประเทศไทยเอาเปรตะก้ากู้ภัยสแตนเลสเพราะตกลงไปในเขาเนี่ยน้องไบร์ท
ลำเลียงผู้บาดเจ็บออกจากจุดเกิดเหตุซึ่งมันลึกประมาณสักยี่สิบเมตรเนี่ยค่ะ
การช่วยเหลือเป็นไปอย่างยากลำบากเพราะจุดเกิดเหตุเป็นเขาสูงชันและอยู่ในป่าลึก
รถปกติเข้าไปไม่ได้นะคะต้องใช้รถขับเคลื่อนสี่ล้อหรือว่ารถโฟร์วีลอะค่ะ
กว่าหนึ่งชั่วโมง
ถึงจะได้ลำเลียงคนเจ็บออกมา
ล่าสุดท่านผู้ชมแพทย์แจ้งว่าผู้บาดเจ็บสิบสี่รายในจำนวนสิบสี่รายเนี่ยนะ
บาดเจ็บสาหัสเนี่ย
รวมแล้วหกรายด้วยกัน
ค่ะ
บาดเจ็บปานกลางสี่รายและบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งราย หลังเกิดเหตุผู้ว่าเชียงใหม่นิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรไปเยี่ยมให้กำลังใจที่โรงพยาบาลจอมทอง ขณะที่ เราได้ คลิปเสียงของหนึ่งคนเดียวที่รอดเนี่ยท่านผู้ชมปลอดภัยก็เป็นเพราะอะไรเหรอตัดสินใจกระโดดจากรถ
ก่อนเกิดอุบัติเหตุไม่กี่วินาทีค่ะ
ประสบเหตุนะครับคนหนึ่งแล้วก็ที่สามารถโดนลงรถได้แล้วก็บาดเจ็บนะครับคนเดียวเป็นยังไงพ่อก็
เจ็บนอนเหี้ยกันเป็นคนเป็นคนนะครับ
นอนเที่ยกันเป็นคน ค้างบนต้นไม้ก็มีอีกอะ
ครับผม
ฮะ
ครับ
มีค้างบนต้นไม้ตัวกี่คน
คนเดียวครับ
แล้วอากาศเป็นยังไงพ่อไง
ขาหักครับ
ฮะ
ขาข้างซ้าย
ขาข้างซ้ายหัก โอ้ แล้วก็แล้วคนอื่นล่ะครับไอ
นักสุดก็ไอ้หมีครับ
อ๋อ
นอน ในห้วยครับ
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
นี่ฮะ
คือท่านนี้เป็นคนเดียวที่กระโดดได้ทัน
ตัดสินใจโดดเลย
ใช่ค่ะ แล้วโดดได้ทัน
อืม
แล้วพอโดดแล้วรถก็ไหลลงไปอย่างรวดเร็ว แล้วเห็นภาพทุกคนเกลื่อนพื้น บางคนอยู่บนต้นไม้ บางคนขาหักแขนหักนะคะ บางคนก็ติดอยู่ในรถก็ต้องคลานกันออกมา
อ่ะขอให้ทุกท่านปลอดภัย โดยเฉพาะที่บาดเจ็บสาหัสรายชื่อปรากฏอยู่หน้าจอเป็นกำลังใจให้จริงๆนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเมื่อวานนี้หลังจากทราบเรื่องก็โพสต์ข้อความ
ส่งความห่วงใยให้เจ้าหน้าที่ดับไฟป่าที่ประสบอุบัติเหตุรถตกดอยที่บ้านห้วยขนุน
อืม
บางท่านบาดเจ็บไม่มากแต่หลายท่านอาการยังน่าเป็นห่วงอยู่ ผมได้ฝากให้ท่านผู้ว่าเชียงใหม่ซึ่งตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลติดตามอาการและการรักษาดูแลเจ้าหน้าที่ทุกนายอย่างดีที่สุดจนกว่าจะหายเป็นปกติครับ
อืม
เอาใจช่วยให้ทุกท่านหายดีไวๆครับ
ท่านผู้ชม